สวัสดีค่ะ พบกับ TRC ACADEMY อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เรามีการจัดอบรมอีกหนึ่งหลักสูตรค่ะ เป็นการจัดฝึกอบรมเกี่ยวกับการฝึกปฏิบัติการเกี่ยวกับทักษะด้านดิจิทัลนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เรามาพบเจอกับวิทยากรท่านนี้นะคะ เคยมาสอนให้กับสภากาชาดไทยแล้วทั้ง e-learning และก็ on-site ค่ะ พบกับนาวากาศตรีดรชวพงศธรไวยสาริกรรม หรืออาจารย์เอกค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เอก
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
วันนี้มาพบเจอกันอีกครั้งนะคะกับหลักสูตร
ครับผม
Google and Microsoft Tools ค่ะ เพื่อการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ ครับผม
คำถามแรกก่อนเลยค่ะอาจารย์เอกสำหรับวันนี้ได้มาพบเจอกับบุคลากรเนี่ยร่วม 20 หน่วยงานทั้งสภากาชาดไทยเลย
ครับ
หลากหลายตำแหน่งมากเลยนะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาให้ความรู้กับทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกยินดีนะครับ เราก็ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาที่สภากาชาดไทยอีกนะครับ เราก็รู้สึก มีความคุ้นเคยนะครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่วันนี้หลาย ๆ หน่วยงานมาเนี่ยเราก็อาจจะมีหลาย ๆ ระดับเนาะบางท่านอาจจะเคยใช้บ้าง
ค่ะ
ไม่เคยใช้บ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อย ๆ เนี่ยในยุคปัจจุบันนี้เราควรต้องมีการ upskill หรือ reskill ตัวเองนิดนึงคือเทคโนโลยีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้มีค่ายยักษ์2ค่าย
อืม
นะครับ มีเครื่องมือที่น่าสนใจ2ค่าย แต่ว่าการใช้งานก็จะแตกต่างกัน
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกครับ
ค่ะ
ทุกท่านสามารถเลือกเอาเลยนะครับ เอาความพอใจของตัวเอง
อืม
อันไหนที่เราใช้แล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์กับชีวิตเราก็ใช้อันนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือตอนนี้ของทางสภาเองเนี่ยเขาก็เริ่มมี
ค่ะ
environment นะครับหรือว่าเป็นระบบที่อยากให้บุคลากรของสภากาชาดไทยใช้อย่างสิ่งที่ถูกต้องเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอในอนาคตนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีเรื่องของการปฏิบัติราชการเป็นพระราชบัญญัติ การใช้อิเล็กทรอนิกส์ด้วยเนี่ยนะครับ เราก็ต้องฝึกกันนิดนึง
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะซึ่งวันนี้นะคะผู้เข้าอบรมเราไม่ได้มีแค่ onsite ในห้องเรียนเท่านั้นนะคะเราเปิดแบบ virtual ด้วย
ครับผม
ผ่าน Microsoft Teams นั่นเองนะคะซึ่งก็มีผู้ให้ความสนใจจากหลากหลายหน่วยงานเข้าร่วมอบรมกับเรา
40เกือบ50 คนนะครับ
ใช่ค่ะคึกคักมากเลยทั้งใน Classroom และก็บน Virtual นะคะ ส่วนต่อไปค่ะอย่างที่อาจารย์ได้บอกแล้วนะคะโลกยุคนี้ไม่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นการทำงานเทคโนโลยีการสื่อสารสิ่งแวดล้อมหรือสังคมใดๆต่างๆย่อมเกี่ยวข้องกับดิจิทัลทั้งนั้นค่ะ
ครับ ครับ
อยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายกับบุคลากรค่ะว่าการทำงานของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเอกชนหรือที่ใดๆก็ตามดิจิทัลย่อมมีความสำคัญแต่จะใช้และเลือกความสำคัญนั้นอย่างไรคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับ วันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับ อย่างที่คุณสายบอกก็คือว่า พอเราเริ่มมีโคโรนาไวรัสเข้ามามันเป็นโรคอุบัติใหม่เราไม่เคยเจออย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องมาใช้เป็น work from home กัน
ค่ะ
เราจะคิดไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องมาทำงานอยู่ที่นี่เสมอนะครับ
ใช
แต่วันนี้เราอาจจะอยู่ที่บ้าน
่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีครับมันช่วยให้เราสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันนะครับ
ค่ะ
หรือเรื่องของการส่งเอกสาร การเซ็นเอกสาร การขออนุมัติ เพราะฉะนั้นอย่างวันนี้ครับหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เก่งเทคโนโลยีฉันไม่ใช่ไอที
ค่ะ
ลืมมันไปซะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราไม่เคยมีสมาร์ทโฟนมาก่อน เรายังเล่นได้
ค่ะ
เรายังไม่เคยใช้ระบบอะไรนะ ตัวที่สแกน QR code จ่ายเงิน
ค่ะ
เราก็ยังคงใช้ได้
อา
เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยมันอยู่ในมือครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดใจจะใช้เขามากน้อยขนาดไหน ก็ฝากไว้นะครับ เทคโนโลยีเนี่ยช่วยทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะมีกำแพงกั้นหรือไม่กั้นก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะนำไปใช้หรือไม่นำไปใช้นะครับ ต่อให้ทางTRC Academy เองเนี่ยเขามีโครงการดีๆให้เยอะ แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนไม่ได้นำไปใช้ก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีช่วยได้นะครับ กับบ้านไวใช้งานคล่องครับ
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับทักษะด้านดิจิทัลค่ะซึ่งสภากาชาดไทยก็อยู่ในช่วงการผลักดันนะคะส่งเสริมให้บุคลากรไม่ว่าจะอยู่ในหน่วยงานใดค่ะตำแหน่งใดนะคะหรือสายงานใดก็ตามค่ะให้ทุกท่านมีทักษะด้านดิจิทัลที่ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นหน่วยใดงานใดก็ตามนะคะวันนี้สุดท้ายค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์เอกอีกครั้งนะคะ
ยินดีครับ
ที่มาให้ความอนุเคราะห์กับสภากาชาดไทยค่ะแล้วก็อย่าลืมค่ะเดี๋ยวเราจะมีหลักสูตรบน e-learning นะคะบน VTRC ของเราค่ะที่จะพบเจอกับอาจารย์เอกอีกถึง2หลักสูตรด้วยกันติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางบน TRC Academy นะคะวันนี้ลาไปก่อนพบเจอกันใหม่หลักสูตรหน้าสวัสดีค่ะ